สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ค้ำกล้วยด้วยไม้ไผ่นะครับลำเดียว การค้ำกล้วยเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กล้วยมันหักหรือว่าล้มในช่วงที่ฝนตกหรือพายุเข้าเพราะว่ากล้วยในช่วงที่ออกเครือเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมันจะโน้มตัวลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะทำให้ต้นเกิดความไม่แข็งแรงอาจจะหักได้ สำหรับวิธีการค้ำนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับเราก็เตรียมไม้ไผ่หนึ่งลำ เราก็มาวัดดูนะครับระยะว่าเราจะมัด จุดตรงไหนจะปักไว้ตรงไหนนะครับนี่ผมจะวัดดูก่อนนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับจะมัดประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมก็จะเอาไม้มาตอกรูนะครับเพื่อให้ปักง่ายเพราะดินมันแข็งนะครับดินมันแข็งมันปักยาก เอาไม้มาตอกก่อนนะครับ ตอกเพื่อให้มันเป็นหลุม พอมันเป็นหลุมแล้วเนี่ยเราก็จะได้มีเอาไม้ไผ่ที่เราจะค้ำเนี่ย ปักลงไป นี่ครับ ปักลงไปแน่นๆลักษณะแบบนี้นะครับพอปักได้แล้วเนี่ย เราก็เอาเชือกฟางนะครับ เชือกฟางที่เตรียมไว้ มา มารัด นี่ครับเราก็จะรัดลักษณะแบบนี้ เราจะมัดไว้เป็นเงื่อน คล้ายๆหูกระต่ายนะครับเพื่อจะได้แกะง่าย พอเรามัดไว้ตรงระหว่างต้น เรียบร้อยแล้วเราก็จะมัดด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็น ปลายเครือกล้วยนะครับ มัดแน่นๆเลยนะครับ ลักษณะการมัดเราก็จะมัด เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆหูกระต่ายเวลามันแกะ แกะง่ายก็จะไปใช้ต่อนะครับ เนี่ยครับลักษณะแบบนี้ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันคงแข็งแรงแน่นอนไม่หักไม่ล้มหรือถ้าจะถ้าต้นมันมันสูงมากเราก็มัดเชือกอีกสัก จุดหนึ่งนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ลักษณะนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ากล้วยผมมันไม่สูงมากมันเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ นี่ครับกล้วยออกเครือแล้วนับดูนะครับทั้งหมดก็สิบ ห้าหวี มีทั้งหมดสิบห้าหวีแต่ละหวีมี กล้วยอยู่สิบสี่ลูกนะครับมีอยู่สิบสี่ลูก สวยงามนะครับดูครับความสวยงาม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ